สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั๊มคนดูไลฟ์สด TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า kmm-th ได้เลยนะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นตัวแรกแบบนี้เลยนะครับก็ให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ ปรากฏเข้ามานะครับ ก็เจอชื่อผู้ใช้อีเมลนะครับ ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง 6 ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูก 2 อันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ kmm-th เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านบนก็จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้เลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ เราก็หนึ่งมากมายนะครับก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ TikTok ให้ดูนะครับ เพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับ ก็ให้คลิกที่ TikTok ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็ให้เลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะครับ มาตรงนี้เลยนะครับ เลือกได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเอาเป็นตัวแรกนี้เลยนะครับ เพิ่มคนดู stream สดไลฟ์สดนะครับ S1 นะครับ คุณภาพดีนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับก็ให้ทุกคนเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะคนดูอยู่กับเราไปกี่นาทีนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาลองสัก 30 นาทีให้ดูนะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ไปที่ TikTok นะครับ แล้วก็เลือก ไลฟ์สดนะครับ ที่ต้องการจะปั๊มนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นไลฟ์สดคนนี้เลยนะครับ ก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับขั้นต่ำ50นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาลองสัก 50 ให้ดูนะครับ ค่าบริการก็จะแจ้งอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับก็ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาหน้าตาเขียวๆแบบนี้เลยนะครับ ว่าคำสั่งซื้อเสร็จสิ้นนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งอยู่ด้านหลังนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับอั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารก็มีนะครับ ก็จะมีโบนัส 5% ด้วยนะครับ บริการนะครับ จะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนดูด้านล่างได้เลยนะครับ ก็จะมีหลากหลายให้เลือกใช้เลยนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่ คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วส่งต่อให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ 5% กันเลยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้านะครับ หรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ หรือว่ามีติดต่อแอดมินอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็ให้มาด้านขวาตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีติดต่อผ่านทางตั๋วและก็ไลน์นะครับ ก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายกับทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดขึ้นยังนะครับ อันนี้นะครับก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนแรกมีอยู่ ประมาณของเขามีอยู่ประมาณ 9 คนนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมา เป็น 72 คนแล้วนะครับ ก็ขึ้นไวมากๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะเพิ่มคนดู stream สดหรือไลฟ์สด TikTok นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ